สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PuDDinG PiM อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่นาโปแกจังหวัดพัทลุงค่ะ เมื่อเดินเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีสะพานไม้ทอดยาวผ่านทุ่งนาเขียวขจีค่ะ ให้เราได้เพลิดเพลินกับทิวทัศน์ เดินเล่นถ่ายรูปสูดอากาศดีๆ รับลมเย็นๆ รายล้อมด้วยศาลาและกระท่อมไม้ค่ะ นาโปแกจะตั้งอยู่ในตำบลมะกอกเหนือ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ จะอยู่บนถนนเส้นเดียวกับทางไปอุทยานแห่งชาตินกน้ำทะเลน้อย ภายในพื้นที่ก็จะมีแปลงปลูกข้าวค่ะ ที่เต็มไปด้วยข้าวพันธุ์พื้นเมืองต่างๆ เช่น ข้าวสังหยด ข้าวซ้อมมือโบราณ ตลอดจนเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีเกษตรกรไทยค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปที่โซนแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอน้องแกะเนี่ยมายืนรอต้อนรับก่อนเลยค่ะ ซึ่งโซนนี้นะคะ พิมพ์ว่าเด็กๆชอบกันมากค่ะ และน้องเดวาเนี่ยก็ได้เอาหญ้าเนี่ยไปป้อนเจ้าแกะตั้งหลายตัวเลยค่ะ เดี๋ยวก็เดินไปป้อนตัวนั้นตัวนี้สนุกสนานใหญ่เลยค่ะ พอเดินเข้ามาแล้วนะคะ นอกจากแกะแล้วเราก็ยังเจอแพะด้วยค่ะ และพอเดินเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เราก็เจอควายตัวเป็นๆเลยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีควายเผือกด้วย และน้องเดวาก็ไม่รอช้านะคะ ก็รีบเอาหญ้าไปป้อนเจ้าควายเผือกเลยค่ะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ เขาของมันจะค่อนข้างพิเศษนิดนึงค่ะ เพราะว่าไม่มีกระดูก มันก็เลยจะงุ้มลงข้างล่างแทนค่ะ
ลองตีได้ค่ะตีสายพวกอะไรก็ได้ เอาโยกแล้วก็ดึงอ้าว
เราก็รู้ล่ะ สุดจากสุดจากสุดเป็นไง
สุดยอด
อันนี้ยิ่งกว่าออกกำลังกายอีกนะ ได้ติดแล้วไม่เป็นไร อุ้ยได้กล้ามท้องเลยอ่ะ เอาไปที่บ้านไหมพ่อได้กล้ามท้องเลยเนี่ย
ที่นี่จะมีหลายอย่างนะคะ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเรียนรู้และลงมือทำค่ะ นาโปแกจะมีเนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ค่ะ และมีโฮมสเตย์ขนำปลายนาไว้บริการ ราคาประมาณ 1,500 บาท และ 1,800 บาทต่อหลังค่ะ พอเดินเข้ามาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเจอกับโซนร้านกาแฟและร้านอาหารค่ะ เมื่อกี้ได้ไปออกแรงเหนื่อยๆนะคะ ก็ขอแวะกินน้ำสักนิดนึงก่อนค่ะ พอได้น้ำมาแล้วนะคะ เราก็แวะกินน้ำไป ชมวิวทุ่งนาไป สบายใจสบายตาดีค่ะ นอกจากน้ำแล้วนะคะ เราก็ยังมีขนมพื้นบ้านด้วยค่ะ ที่นี่จะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ และเปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งเลยค่ะ ตั้งแต่ที่เราเดินเข้ามาที่นี่นะคะ จะรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติมากค่ะ และอบอวลไปด้วยกลิ่นอายทุ่งนา นาโปแกนะคะ จะสร้างตั้งแต่ปี 2559 ค่ะ เพื่อต้องการให้มีพิพิธภัณฑ์เก็บรวบรวมเครื่องมือเครื่องใช้ของชาวนาในอดีตของจังหวัดพัทลุงค่ะ ต่อมาในปี 2560 นะคะ ก็ขยายเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมค่ะ เพื่อส่งเสริมศิลปินพื้นบ้าน ศิลปินเด็ก และเยาวชน ให้มีพื้นที่ในการแสดงศิลปวัฒนธรรม และในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีการแสดงมโนราด้วยค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่านาโปแกแปลว่าอะไร ลองไปฟังความหมายกันดีกว่าค่ะ
นาโปแกมาจากนาของปู่
ค่ะ
ภาษาใต้ก็เรียกว่าโปค่ะ แล้วก็แกเป็นบรรพบุรุษ แล้วก็รวมกันเป็นนาโปแก
ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ